ในวันนี้เราจะเปลี่ยนกระดาษให้กลายเป็นเครื่องรางพลาสติกแบบนี้จ้ะ สวัสดีทุกคน Atompakon นะครับ ในคลิปนี้เราจะลองเล่นสิ่งนี้ มันมีชื่อเรียกว่า Shrink plastic หรือว่าพลาสติกหด ซึ่งก็คือพลาสติกที่มัน shrink ได้ที่มันหดได้ <laughs> ก็ตรงตัวแล้วนี่ แผ่นพลาสติกอันนี้เมื่อโดนความร้อนนะครับ มันก็จะหดตัวลงแล้วก็แข็งขึ้นนะ และเมื่อมันแข็งแล้วเนี่ย มันจะแข็งแบบ แข็งปัก เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะลองเล่นสิ่งนี้ แล้วก็จะเอามาทำเป็นพวงกุญแจเครื่องรางที่แบบว่าเวลาเราไปศาลเจ้านะเขาก็จะมีเครื่องรางแบบนี้ขายนะ อ่ะ ไปเริ่มทำกัน ในขั้นตอนแรกตัว shrink plastic เนี่ยเขามีอยู่ประมาณอยู่สามแบบก็คือแบบใสแบบใสกิ้งแบบด้านๆกึ่งใส แล้วก็แบบทึบนะฮะสามอันนี้ก็จะให้ผลงานความต่างที่มันไม่เหมือนกัน ในวันนี้เราเลือกเป็นแบบกึ่งด้านแบบนี้มีความโปร่งแสงนิดนึง เพราะว่าเราชอบ texture ของตัวกระดาษ ซึ่งมันเป็น texture ที่สามารถระบายสีได้ เราเริ่มจากการตัดวัดและตัดตัว shrink plastic เนี่ยให้เป็นขนาดประมาณแปดคูณหกเซนติเมตร อันนี้แล้วแต่คุณผู้ชมว่าอยากจะได้ไซส์ไหน แต่ให้ mark ในหัวไว้ก่อนเลยนึกในหัวไว้ก่อนเลยว่า เมื่อมันโดนความร้อนแล้วเนี่ยนะ มันจะหดลงไปประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะงั้นถ้าทำเล็กมากมันก็จะเหลือจิ้ว แต่ถ้าอยากได้ชิ้นใหญ่ก็ต้องวาดใหญ่ๆ พอเราได้เป็นกระดาษแผ่นสี่เหลี่ยมๆแล้วเนี่ย เราก็จะวาดเป็นรูปทรงของเครื่องรางที่เป็นเหมือนเป็นรูปบ้านแบบนี้ไปในทุกๆแผ่น เอาล่ะ ในระหว่างที่เราตัดขออนุญาตเล่าเรื่องราวของเครื่องรางให้ฟังนิดนึง เครื่องรางญี่ปุ่นหรือว่าโอโมมาริ ซึ่งโอโมมาริเนี่ยแปลว่าป้องกันคุ้มกันนะฮะ ก็คือพบได้ทั่วไปตามศาลเจ้าชินโตในประเทศญี่ปุ่น เขาก็จะมีแบบลักษณะเป็นแบบแผ่นยันเล็กๆ พับเก็บไว้ในถุงผ้าขนาดเล็ก มีรูปทรงแบน ซึ่งแต่เดิมอ่ะเขาทำมาจากแผ่นไม้หรือแผ่นกระดาษ แล้วก็จะถูกหุ้มด้วยอีกชั้นหนึ่งด้วยผ้าที่มีสีสันสวยงาม ก็คือพกไว้เพื่อให้แบบมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกไปชั่วร้ายออกไปไปนี่อิทธิฤทธิ์นางซึ่งมันเล็กอารมณ์เหมือนของขลังบ้านเราอะแหละ กฎสำคัญของเครื่องรางโอโมมาริก็คือเมื่อได้มาแล้วห้ามแกะเด็ดขาดเพราะว่าถ้าเกิดเราแกะออกมาดูแล้วเนี่ยของจะเสื่อม เมื่อเราใช้โอมาโมริไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยมันก็จะเริ่มขาเริ่มอะไรใช่ไหม เขาเชื่อกันว่าเครื่องรางเขารับเคราะห์รับโชคร้ายไปแทนตัวเราแล้วเว้ย ถ้าคุณผู้ชมสังเกตดูดีๆแล้วเนี่ย เครื่องรางญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีหลากหลายสีสันหลากหลายรูปแบบใช่ไหม ก็คือแต่ละสีแต่ละศาลเจ้าเขาจะให้อิทธิฤทธิ์ต่างๆไม่เหมือนกัน และที่สำคัญก็คือเครื่องรางเนี่ยควรจะเปลี่ยนใหม่ทุกๆปีสิ่งดีๆใหม่ๆจะได้เกิดขึ้นบ้าง แล้วก็ด้วยสมัยนี้เครื่องรางมันมีความแมสมากขึ้น เหมือนกับเป็นสิ่งหนึ่งในการแบบซื้อเป็นของฝากอะไรมากขึ้น มันก็จะมีเครื่องรางลายแปลกๆอย่างเช่นอุลตร้าแมนเซเลอร์มูนอะไรออกมาเพื่อการท่องเที่ยว แต่วันนี้เราจะทำเครื่องรางเป็นเวอร์ชั่นของตัวเอง โดยทั้งหมดเราจะทำประมาณห้าแบบ โอเค เราก็จะมาเริ่มออกแบบกัน เทคนิคการวาดวันนี้เราใช้สีไม้ในการวาดเนาะเราจะเริ่มจากเครื่องรางอันแรกก่อนนะครับเริ่มจากอันที่ทุกคนน่าจะรู้จักถ้าพูดถึงความเชื่อของญี่ปุ่นก็คือแมวกวักภาษาญี่ปุ่นเรียกว่ามาเนกุแปลว่าการเชื้อเชิญหรือการกวักมือเรียกซึ่งสามารถพบเห็นในทั่วไปตามของแบบตลาดขายของทางของของเอของของเอเชียอาจจะคิดว่าเป็นของขวัญชิ้นเล็กๆน่ารักน่ารักที่มีท่าทางต่างกันไปแต่ว่าโดยหลักๆแล้วก็คือเขาเด่นในเรื่องของการกวักมือเรียกทรัพย์สินนะวันนี้วาดแมวกวักก็คือแน่นอนเป็นน้องเพนซิลของเรานะครับน้องเพนซิลกวักมาแมวเพนซิลกวักเรียกกูบอกว่าถึงเวลาให้อาหารเปียกขอกินอาหารเปียกหน่อยสีสันและท่าทางของแมวแต่ละตัวเนี่ยก็จะให้ความหมายไม่เหมือนกันอย่างเช่นสีทองก็จะเป็นสีที่นำความโชคลาภความมั่งคั่งเข้ามาอ่ะแต่กูวาดเป็นสีเทาไปแล้วเนี่ยในขณะที่สีดำเชื่อว่าช่วยป้องกันวิญญาณร้ายและปกป้องให้ปลอดภัยเกร็ดความรู้ก็คือถ้าแมวกวักยกที่อุ้งมือขวาก็จะกวักเรียกเงินเรียกทองนะจ๊ะแต่ถ้าเป็นอุ้งมือซ้ายเรียกลูกค้าเรียกผู้คนเพราะงั้นบางครั้งเราก็เลยเห็นแมวกวักแบบอย่างนี้เลย อ่ะเมื่อลงสีเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้เออลืมบอกว่าเราไม่จำเป็นต้องลงสีให้ละเอียดมากเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยตัวแผ่นพลาสติกอ่ะมันจะหดแล้วเนื้อสีมันก็จะขยับเข้ามาชิดกันโอเคไปอันต่อไปกัน เรื่องเงินไปแล้วขอเรื่องของความขยันหมั่นเพียรการงานการเรียนบ้างดีกว่าปลาคาร์ฟหรือปลาโคยอาโคย อันนี้ก็เห็นได้บ่อยเหมือนกันสัญลักษณ์สำคัญอีกอย่างหนึ่งของทางประเทศญี่ปุ่นเราสามารถมองเห็นได้ตามบ่อน้ำหรือแม่น้ำซึ่งก็อยู่ติดกับวัดวาอารามศาลเจ้าเขาเชื่อกันว่าหลักๆก็คือจะนำพามาซึ่งความโชคดีความสุขความสงบความต่างๆและด้วยความที่น้องปลาคาร์ฟสามารถว่ายทวนกระแสน้ำได้เขาก็เลยเชื่ออีกว่าเป็นสัญลักษณ์ของความเพียรพยายามความตั้งใจความแน่วแน่เพราะงั้นอันนี้ก็ให้เป็นเครื่องรางของความขยันความอดทน อันต่อไปนกกระสาก็คือเราสามารถพบเห็นได้ตามภาพวาดของทางญี่ปุ่นแน่นอนว่านำพามาซึ่งความโชคลาภซึ่งนกตัวนี้เขาก็จะเกี่ยวกับเทศกาลปีใหม่การแต่งงานโดยที่ชุดกิโมโนดั้งเดิมของทางญี่ปุ่นนะครับก็จะมีลายนกกระสาความหมายมันก็จะไป relate อยู่กับความแบบโชคดีความปรารถนาจะเป็นจริงโชคลาภอะไรแบบนี้เพราะงั้นเราให้เซตสีแดงนกกระสาอันนี้เขาโดดเด่นในเรื่องของความ โชคลาภ ก็ขอให้ฉันพกอันนี้แล้วฉันก็ได้แบบว่าถูกหวยญี่ปุ่นเขาเล่นหวยกันไหม อันต่อไปฉันเชื่อว่าหลายๆคนต้องการสิ่งนี้มาในเรื่องราวของความรักกันบ้างเถอะค่ะ เราจะใช้สัญลักษณ์แทนก็คือตุ๊กตาดารุมะอ่ะงงตุ๊กตาแดงๆหน้าโหดๆแบบนี้ตุ๊กตาดารุมะเนี่ยพบเห็นได้ทั่วไปเหมือนกันส่วนใหญ่อะคือจะเป็นตุ๊กตา กลมๆที่ทำมาจากกระดาษหรือไม่ก็ทำมาจากเซรามิกตามความเชื่อของเขาก็คือจะนำพามาซึ่งความโชคลาภอ่ะโชคลาภไปแล้วทุกตัวคือนำโชคหมดนะความรักความกล้าหาญแล้วก็พลังอำนาจแต่แต่ละสีของตุ๊กตาดารุมะก็จะโดดเด่นไม่เหมือนกันอารมณ์ Power Ranger อย่างเช่นสีแดงเป็นพระเอกก็คือนำมาซึ่งความโชคลาภสีทองก็จะนำมาซึ่งความมั่งคั่งเงินทองอะไรอย่างนี้แต่ที่เราต้องการที่เราจะวาดวันนี้ก็คือตุ๊กตาดารุมะสีขาวซึ่งจะนำมาซึ่งความรักและเสน่หา ในรอบนี้เราวาดไม่เต็มแผ่นเราจะเหลือช่องว่างไว้ซึ่งมันก็น่ารักดีนะโอเคไปอันต่อไปกัน อันนี้เราใช้เป็นแค่สีขาวกับสีดำและรูปที่วาดก็คือรูปนกฮูกนกฮูกในความเชื่อของชาวญี่ปุ่นเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของการปราศจากความยากลำบากในชีวิตความสุขสบายฟุกุโระเป็นชื่อเรียกนกฮูกภาษาญี่ปุ่นเนาะก็จะได้พบตามชานเมืองถ้าตามชานเมืองของทางญี่ปุ่นเนี่ยก็จะเจอหม้อเจอชามเจอไหที่มีลวดลายของนกฮูกประดับประดาอยู่เพราะว่าเชื่อกันว่าจะช่วยป้องกันตัวคุณจากความยากลำบากในชีวิตความตรากตรำต่างๆเนี่ยนกฮูกก็คือจะแบบไปไกลๆเลยกุ๊ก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 อย่างนี้
แก้ว
อ่ะถือว่าเราวาดครบแล้วนะเมื่อเราวาดครบแล้วเนี่ยเราก็จะตัดคุณน้องออกมาจากแผ่นสี่เหลี่ยมให้กลายเป็นแบบนี้นะครับทีนี้มันจะมีเศษพลาสติกที่ตัดแล้วมันยังเหลือชิ้นส่วนอยู่บ้างเราจะทำการวาดองค์ประกอบอื่นๆเล็กๆเรียกว่าเป็นคุณน้องของตัวจี้ละกันเป็นตัวห้อยลงมานี้สลับกันไปตามสีตามต่างๆเนาะก็คือในการปลุกเสกครั้งนี้ก็คือโดนเจ้าที่ในการรังควานบ่อยมากนะนงนงเพนซิลก็คือแบบ อ่ะก็ถือว่ามีเจ้าที่มาช่วยปัดเป่าอันดับต่อไปก็คือในตอนแรกที่เราเว้นช่องวงกลมไว้เนี่ยก็เพื่อเดี๋ยวเราจะใช้ตัวตุ๊ตู่หรือที่เจาะกระดาษเนี่ยเจาะให้เป็นรูเนาะเพื่อเวลาอบเนี่ยมันจะได้เอาไปคล้องกุญแจคล้องต่างๆกันได้นะฮะเจาะออกมาระวังอย่าให้มันใกล้ขอบมากเกินไปซิวกินอะไรกันแหละซิว
ต่อไปจะเข้าสู่ขั้นตอนการอบแล้วครับ ขั้นตอนนี้มันจะต้องใช้เตาอบที่มันเหมือนกับที่เตาอบกับข้าวนะ ไมโครเวฟไม่ได้เด้อ
เตาไมโครเวฟไม่ได้นะจ๊ะต้องเป็นเตาอบอาหาร
ก่อนอื่นเราก็ต้องวอร์มเตาก่อนไว้ประมาณ
ฉันจำไม่ได้ต้องดูตามแพ็กเกจตามแพ็กเกจของเขาน่ะว่าเขาแนะนำมาเท่าไหร่แต่อย่างที่เราใช้วันนี้ก็คืออ่าวอร์มเตาก่อนไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีด้วยไฟความร้อนประมาณสองร้อยเมื่อมันเริ่มร้อนแล้วเนี่ยเราก็จะเอาตัวแผ่นเครื่องรางของเราวางลงบนถาดอย่าให้มันติดกันและหลังจากนี้ขั้นตอนนี้อ้อลืมส่วนเอาไปลูกไป sizing ขนาดอันที่อันเล็กกับอันอันใหญ่ไม่ควรจะเอาเข้าพร้อมกันเพราะว่าคุณน้องจะหดต่างๆไปพร้อมกันแล้วมันอาจจะเกิดกันไม่ได้เพราะงั้นเราจะอบอันใหญ่ก่อนแล้วค่อยอบอันเล็กขั้นตอนต่อไปนี้มันจะเกิดขึ้นเร็วมากๆแป๊บเดียวสามสิบวิหนึ่งนาทีแบบนั้นเลยไป ลุ้นมากว่ามันจะแบบว่าพับงอม้วนกันหรือเปล่า ถ้าอันไหนที่มันเกิดความแบบเริ่มม้วนเริ่มงอให้เอาออกมาแล้วก็เอาของแข็งที่แบนๆอ่ะทับกดตอนที่มันยังร้อนอยู่ให้น้องแบนเรียบ ขั้นตอนต่อไปเป็นขั้นตอนของการ finishing ในการประกอบทุกอย่างเข้าด้วยกัน เราใช้ตัวที่ห้อยกุญแจ ห้อยน้องเข้าด้วยกันให้กลายเป็นพวงๆเนาะพอมันเล็กก็มันทำงานยากนิดนึง แล้วก็เราเจาะไกลขอบมากเกินไปมันก็จะแตก สังเกตเวลาที่มันโดนความร้อนแล้วเนี่ยมันหดเข้าไปปุ๊บสีมันแน่นขึ้นมากแล้วมันดูสวยขึ้นมาก <laughs> จากตอนแรกที่มันดูแบบไม่ค่อยเรียบร้อย แต่เมื่อมันควบแน่นครับปุ๊บเนี่ยเม็ดสีมันแบบสวยคำถามก็คือสามารถใช้สีอื่นๆที่มันไม่ใช่สีไม้ได้ไหม ได้ขอเป็นสีที่มันเป็น permanent สีที่มันแบบไม่หลุดไม่ลอกละกัน เพราะว่าตัว test ที่เราลองไปก็คือเราใช้เป็น marker marker มันไม่ค่อยติดอะสีน้ำคือไม่ได้ สีอะคริลิกน่าจะได้แต่ว่ามันน่าจะแข็งมาก เมื่อประกอบเสร็จแล้วมันก็จะกลายเป็นพวงๆห้อยๆแบบนี้นะจ๊ะคุณผู้ชมสามารถทำการเคลือบอีกชั้นหนึ่งด้วยจะเป็นเรซินยาทาเล็บก็ได้เอาง่ายๆ แต่ของเราเราชอบความ matte matte แบบนี้ เพราะงั้นเราก็เลยจะใช้สเปรย์เคลือบบางๆ ป้องกันการหลุดลอกของตัวเนื้อสีน่ารักมาก และเครื่องรางของเราก็พร้อมแล้วสำหรับการนำไปพกพานำมาซึ่งโชคลาภและเรื่องโชคต่างๆจ้า โอเค นั่นก็คือทั้งหมดที่เราลองทำลองเล่นกันดู ถือว่าไม่ยากแต่อาจจะใช้เวลานิดนึง และคิดว่าน่าจะเป็นไอเดียในการเอาไปทำเป็นจิวเวลรี่เป็นต่างๆ ได้ลองเล่นกันดูนะฮะ วันนี้ไปแล้วขอบคุณทุกคนที่ดูอยู่ดูกันจนจบ By the way เซตทำ Diy เทียนหอมของเรายังมีอยู่นะฮะ ใครที่ต้องการทำงานครับที่บ้านครับไปสั่งได้ที่เว็บไซต์ trueputo dot com นะครับ วันนี้ไปแล้วขอให้ทุกคนโชคดี นี่พวงกุญแจกูเท่านี้ เป็นคนไม่ค่อยมีโชคเพราะงั้นกูก็จะ Diy โชคเอาขึ้นมาเองนี่แหละนะ ไปแล้ว แล้วเจอกันใหม่ see you later บ๊ายบาย.